สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมและลาวพัฒนาจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์วันนี้กันเลยนะคะ และเรามาเริ่มดูกันที่หวยฮานอยสามัคคีค่ะ งวดวันที่ 5 มกราคม 2565 ให้วิ่งรูด 3 และ 7 ฟัน 7 เจาะ 2 ตัว 3 4 3 5 3 6 7 1 7 5 7 6 ฟัน 79 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 279 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 33 และ 77 นะคะ และก็ต่อมานะคะก็เป็นฮานอยมัดรวมค่ะ ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ให้ฟัน 9 เจาะ 2 ตัว 93 95 91 เม็ดเดี่ยว 92 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 692 นะคะ เน้นย้ำอีกรอบค่ะ ฮานอยมัดรวมให้ฟัน 9 เจาะ 2 ตัว 93 95 91 เม็ดเดี่ยว 92 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 692 ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 5 มกราคม 2565 ให้ฟัน 0 เจาะ 2 ตัว 09 08 03 เม็ดเดี่ยว 05 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 405 ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ลาวพัฒนาให้ฟัน 0 เจาะ 2 ตัว 09 08 03 เม็ดเดี่ยว 05 และ 3 ตัวเม็ดเดี่ยว 405 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 00 นะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ แนวทางหวยวันนี้จากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ